สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ M M ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน สิบ ปีมะโรงนะ วันนี้นะครับ เอ่อ ก็ห้ามทำการมงคลใดๆ นะ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะครับ เพราะว่า อ๋อ อ๋อ เปิดผิด <laughs> วันนี้เป็นวันโลกาวินาศ เออ วันนี้เป็นวันโลกาวินาศให้ฤกษ์ไม่ได้นะครับ ในดวงชะตา นะ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น สิบสอง ค่ำ ความฝันจะตรงกันข้าม คือฝันดีก็จะกลายเป็นร้าย ฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีในดวงชะตา นะครับ เอ่อ ต่อมามาพูดถึงนะ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันเสาร์ จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดี สาหัวใหม่ในวันเสาร์ดี ตัดผมใหม่ดี ตัดเล็บเจ็บป่วย ทาน้ำมันในวันเสาร์ สัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกันนะครับ ในดวงชะตานะ ในวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เป็นธาตุไฟ ไฟสุมขอน มีกำลังสิบนะครับ ถ้าใคร ดวงชะตาเกณฑ์อายุโหนเข้า เสาเสวยก็ ระวังการสูญเสียพัดภาค ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงช่วง สิบปีนะครับ เสาเสวยสิบปีเนี่ยมัน มัน <laughs> โอ้ตื่นเต้นนะเออมันแบบยังไงอ่ะคุณก็ต้องดูแลตัวเองระมัดระวังนะครับก็อย่าไปทำอะไรมากมายนะเพราะว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆมันก็จะเข้ามา เยอะนะเอ่อต้องสวดมนต์พระเข้าไว้ นะครับแล้วก็ส่วนทางขวามือดวงปัวหยีสีเถียวดีถีฐานวัน ปีเกียง นะครับก็ในดวงชะตาเป็นวัน อ่าเป็นทองซิง นะครับเอ่อนั่งอยู่บนงูตัวจีเป็นวันซิงจี ธาตุทอง นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบระมัดระวังตัวดีนะในดวงชะตา วันนี้เป็นธาตุทองทองได้ไปก่อเกิดน้ำ นะครับคนธาตุทองดีอยู่แล้ว นะคนธาตุน้ำก็ดีครับไม่เหนื่อย เอ่อคนธาตุน้ำวันนี้ทองถือว่าเป็นเพียงอิ่ง <coughs> นะ ก็เสริมให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับแต่คนธาตุไม้เนี่ยคุณต้องระวังไว้นิดนึง นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับเอ่ออุบัติเหตุปัญหาด้านสุขภาพ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในดวงชะตาตาม เสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ <coughs> สาธุ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะครับ ปึ้ง อันนี้นะในดวงชะตาก็ตาม ได้เซียมซีใบที่เจ็ดสิบเอ็ดโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยขอให้รักษาความดีนะครับความซื่อสัตย์ ขยันหมั่นเพียร หนักเอาเบาสู้ นะเออคุณจะประสบความสำเร็จ มีฐานะที่มั่นคง นะทำอะไร ก็ต้องรักษาสัจจะ คำพูด ศีลห้าข้อคุณมีไหม เออบางคนเนี่ยมาขอเลขอาจารย์ไปเนี่ย ยังไม่จ่ายเงินอาจารย์เลยนะ เออจะจ่ายเมื่อไหร่ เลื่อนแล้วเลื่อนอีก นะ สัจจะไม่มีในหมู่โจรหรือเปล่า ฮะ เวลาพูดแรงไปก็หาว่าไม่ดีเอ้าก็คุณทำตัวไม่ดีหรือเปล่า เออเพราะฉะนั้นเนี่ยศีลห้าข้อเนี่ยคุณต้องมีสัจจะนะครับ คนที่รักษาคำพูดสัจจะเนี่ยทำมาหากินเจริญทุกคนครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนัดหมายอาจารย์ไว้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้นี่เลยมาสามพุ่งสี่พุ่งแล้วจะพุ่งไปไหน นะเออแล้วแต่นะเออเลขที่ให้ไปก็ไม่ถูกหรอกถ้าคุณไม่ทำตามสัญญา อันนี้ต่อมามาพูดถึงในดวงชะตานะครับในเรื่องของสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ก็จะแน่วแน่มั่นคงประสบความสำเร็จสมความปรารถนา คนเรามันต้องสัจจะครับ คำไหนคำนั้นจริงใจครับ เออมันถึงจะเจริญครับคนที่ไม่รักษาคำพูด คุณไปอยู่กับคนแบบนี้ <laughs> ไป ไม่ไหวนะเออไม่รอดเลยนะอันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของความรักท่านจะต้องมีความราบรื่น นะครับเออจะมีความสุขต่างฝ่ายต่างให้ความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ พูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะต้องขยันขันแข็งมีจิตใจที่มั่นคงจะประสบความสำเร็จนะ ต่อมาในเรื่องของ การงานการสมัครงานเนี่ยนะครับขอให้คุณอดทนรอคอยสักนิดนึงจะได้ตำแหน่งที่ดี เนื่องพูดถึงคะแนนสอบถือว่าดีมาก ดวงสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ อาการก็อาจจะหนักขึ้น นะครับเออนะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับบริเวณหน้าอก แล้วก็บริเวณช่องท้อง นะในดวงชะตานะครับ เออ <coughs> เนี่ยนะความใจดีใช่ไหมความใจดีเอ๊ะคนที่ใจดีมีคุณธรรมมักจะถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่อยเลย เออเจอคนพวกนี้ก็ คบไม่ได้นะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาตามวันเกิดพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้น ให้เว้นสีเขียวเว้นเขียวนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วงสีดำสีแดงเป็นต้น สีชมพูฟ้าได้ ทิศที่ดีก็คือทิศเหนือประจำในวันนี้นะครับ ทิศเหนือทิศที่ไม่ดีก็คือทิศใต้นะ สีก็สีฟ้าครับดีที่สุด นะในดวงชะตาตัวเลขนำโชคก็ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด นะเลขมงคล นะครับเอออาจารย์ซื้อเลขนี้ไว้ <laughs> ไม่ต้องซื้อตามนะเออเดี๋ยวหาว่านั่นไม่ต้องแล้วแต่ใครจะตามไม่ตาม เดี๋ยวมานู่นนี่นั่นอีกนะเออต่างคนต่างซื้อคุณจะไปซื้อเลขอะไรก็ สุดแท้แต่ใช่ไหม <coughs> ต่อมา <coughs> โอ้เราโกงตีจุยะมาแล้วนะครับคุณจะขอพรขออะไรขอเลยนะ เราโกงตีจุยะเนี่ยของอาจารย์เนี่ยให้ให้มากเนี่ยคุณขอร้อยให้พัน <laughs> เออยิ้มแฉ่งเลยนะ เดี๋ยวกินโคปีก่อนนะ อืม โอ้ยมันช่างมีความสุขอะไรเนาะ น้ำอมฤตจิตแจ่มใส อ่าคือถ้าวันไหนถ้าอาจารย์ไม่ได้กินเนี่ยทำงานไม่ได้นะมันจะหงุดหงิดงุนง่าน แล้วบางทีถ้าไม่ได้กินมากๆเนี่ยจะสั่นตัวจะสั่น เหมือนดีซ่านอ่ะ <laughs> คนลงแดง <laughs> มันมีนะ มีนะบางคนโอ้โหถึงขั้นติดติดเป๊ปซี่ถ้าไม่ได้กินเป๊ปซี่ตัวสั่นใจสั่นเนี่ยอาจารย์ถ้าไม่ได้กินกาแฟนะตัวจะสั่นใจจะสั่นแล้ว เหมือนคนอยากอยากยา <laughs> ไม่ใช่นะ อยากกาแฟ เออ อันนี้ต่อมามาพูดถึงนะครับคนเกิดในวัน เสาร์เนี่ย นะเจ้าชะตาจะมีความวิตกกังวลกับปัญหา ต่างๆทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับซึ่งประดังประเดเข้ามาทำให้คุณคุ้นคิดอยู่เสมอนะครับต่อมาคนเกิดในวัน พฤหัสบดีเจ้าชะตาจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำ ในหูนะครับได้ยินไม่ค่อยชัดระวังปัญหาโรคกระเพาะลำไส้สมองตับ นะความคิดความอ่านช้าลงนะครับด้านสุขภาพ <coughs> นะต่อมา คนเกิดในวันพุธกลางคืนเจ้าชะตาเนี่ยนะครับจะมีบุคคลที่ให้ความเคารพยำเกรง นะให้ความเชื่อถือคุณนะครับดีเกรงอกเกรงใจ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีรายได้ผลประโยชน์ที่ดีขึ้น การเงินหมุนเวียนดีขึ้นครับ คนเรามันต้องจริงจังครับ ทำอะไรชัดเจนนะเออถ้าประสบความสำเร็จจะทำเลาะแหละ ไม่ไหวนะ <laughs> เออมันต้องแบบชัดเจนครับเต็มที่ทำงานเต็มที่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นะตั้งแต่สี่กุมภามาเนี่ยโอ้โหปีนี้อาจารย์งานเยอะนะ เออแล้วก็ดูฤกษ์ผ่าคลอดเนี่ย ให้เด็กไปหลายคนแล้ว นะอ้วนท้วมสมบูรณ์ทุกคนครับ <laughs> เออเด็กนะเด็กนะเพราะฉะนั้นเจริญรุ่งเรืองทุกคนแต่ละคนเนี่ยโอ้โห มหัทโนงี้ภูมิปาโลงี้ <laughs> ราชานี่ยังไงโอ้ยเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้ว นะไอ้นอกนั้นมันขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อม แล้วก็การอบรมสั่งสอนของพ่อแม่เป็นสำคัญนะ พ่อแม่ถือว่าเป็น เป็นไอดอลนะเออนะเพราะฉะนั้นก็บางทีคุณอยู่ในบ้านคนในครอบครัวก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกระทบกระทั่งกันไม่เชื่อฟังกันอะไรอย่างนี้ เช่นบางคน อ่าอะไรนะ เอ่อปู่ไม่ถูกกับหลานอะไรอย่างนี้ <laughs> ไม่ ไม่ค่อยฟังไม่ค่อยเชื่อฟังใช่ไหมบางทีปู่เป็นเสือหลานเป็นลิงมันก็ <coughs> มันก็ส่งผลนะเออเพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะเรื่องดวงชะตาเรื่อง อะไรเงี้ยคนในครอบครัวถ้าก็ต้องดูอ่ะเพราะในดวงมันบอกได้ ว่าใครถูกคบกับใครดีกับใครใครไม่ถูกกัน นั้นในบรรดาญาติพี่น้องญาติโกโหติกาทั้งหลายเนี่ยมันก็ดูได้ นะที่มันกระทบอ่ะของปีนักษัตรเนี่ยนะครับหรือดูในในของแต่ละวันเนี่ยนะดวงดวงชะตามันบอกได้ครับ เออเพราะฉะนั้นเวลาถ้า คุณจะให้เด็กเกิดลูกหลานเกิดก็ดูสักนิดนึงนะ ให้มันไม่ไปกระทบ <laughs> เอออันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึง คนเกิดวันอาทิตย์นะถือว่าเจ้าชะตาจะมีความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สิน เงินทอง นะครับเอ่อนะที่คุณอยู่คุณบุญประคองเนี่ยคุณบุญประคองคุณจะมีเงินเข้ามาในอีกแล้วเนี่ย <laughs> เงินอะไรไม่รู้เงินจากฟ้าหรือเปล่า เอ่อขอให้โชคดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆที่มีเข้ามานะครับนะเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางถึงจะดี ต่อมาคนเกิดในวันอังคารนะคุณจะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะต่อมาวันพุธก็ไม่ดีนะครับเจรจาลงทุนต่างๆมีปัญหามีความเสียหาย วันนี้คนราศีกันราศี เมถุนเนี่ยไม่ดีนะเอ่อให้ระวังปัญหาอุปสรรคนะครับ <coughs> ต่อมา มาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดี นะ วันนี้ดาวเสาร์ก็ยังเสียอยู่นะครับดาวอื่นไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะ เออเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความดีใจกับลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับบางคนเขารองานมาโอ้โห คุณคิดดูสามปีไม่มีงานทำกินบุญเก่าแทบจะแคะฝาบ้านกินครับ <laughs> ไม่มีงานมาสามปีแล้ว เธอเขาบอกนี่จานตรงเป๊ะ เข้าสู่เดือนไก่อะ เนี่ยเขาในฐานเดือนเขามีมังกรอยู่ พอปาปุ๊บงานมีติดต่อมาเลยครับหลังวันที่เจ็ดเนี่ย เออโทรปั๊บได้งานแล้วครับเรียบร้อยขอแสดงความดีใจดีใจนะแต่ว่าเงินเดือนอาจจะยังไม่ตรงตามเป้าก็แล้วแต่ นะครับแต่ก็ทำไปแหมอาจจะเลยนักหนาดีกว่าไม่มีงานทำครับ บางคนเนี่ยโอ้โห ยังมีหลายคนยังไม่มีงานนะ ที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยโอ้โหงาน ยังรออยู่นะเออบางคนไปสมัครงานตั้ง หลายสิบที่นะ ยังไม่มีเรียกเลยนะแต่ถ้าคุณยังมีงานทำอยู่เพราะฉะนั้น ทำงานให้เต็มที่ครับเออจับให้แน่นๆนะ <laughs> ต่อมา อันนี้จะมาถึง ตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะครับ ในดวงชะตาประจำในวันนี้ วันนี้ วันงูนะครับ ไม่ถูกกับหมูนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันของงูครับ เอ่อ ธาตุทองนะ วันนี้ไม่เหมาะกับ อ่า ไม่เหมาะกับการฟ้องร้อง นะครับ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบห้องครัว แล้วก็ห้องนอน นะ เดี๋ยวลมขึ้นเล็กน้อย เดี๋ยวจีโกปีกัน อืม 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 เขาเรียก กาแฟคาเฟอีนเข้าสู่เสียงจี <laughs> จะเข้าสู่เส้นเลือด อ๋อ อย่างรวดเร็วแหม มันช่าง มีความสุข happy ending อันนี้ต่อมา <coughs> เหมาะกับกิจกรรมขอพร ไหว้เจ้า ตั้งศาลเจ้าที่ตี่จูเอียะรับตำแหน่ง จัดเลี้ยงเปิดร้านบวงสรวงรักษาโรคซ่อมแซม ขุดดินฝังศพ นะเซ็นสัญญานะครับ ตั้งเสาออกรถแต่งงานตั้งเตียงนะ ทิศมงคล คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ โชคลาภคือทิศตะวันออกนะครับ ช่วงเวลาที่ดีตีหนึ่งถึงตีสามนะ แล้วก็เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ อ่า บ่ายโมงถึงหนึ่ง ไม่ใช่ บ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่ม สีเสริมประจำวันก็จะมีขาวเทาทอง สีโชคลาภ คือแดงส้มชมพู แล้วก็ม่วง นะ ก็คือใส่สีแดงอะไปเผาทอง นะครับ ถือว่าได้สตังค์ นะ อย่างที่บอกเนี่ย นะครับ สิ่งใดที่คุณไปจากการ <coughs> ก็ไปทำงานอะจะได้สตังค์ได้เงิน ประสบความสำเร็จ สิ่งใดที่มันมาทำร้ายตัวเอง อันนี้คุณต้องระมัดระวัง นะครับ ถ้าคุณดูตามระบบธาตุ ในดวงไทยก็จะมีไฟดินลมน้ำเท่านั้น นะครับ แต่ธรรมดาแต่ส่วนของจีนเนี่ยมันจะมี ธาตุห้าธาตุ ดิน นะ ที่ดินทอง น้ำไม้ไฟ เอ่อ ของอาจารย์จะเริ่มตั้งแต่ดินก่อน สำนักอื่นแล้วแต่ก็จะเริ่มที่ไหนนะ <coughs> ของอาจารย์จะเริ่มตั้งแต่พื้นดิน ดิน ทอง น้ำ ไม้ไฟ แล้วมันจะกลับมาสู่ดิน นะครับ ถ้าคุณรู้ระบบห้าธาตุของจีนเขาดูตามธรรมชาติ นะครับ ธรรมชาติระบบธาตุเขาจะดูตามธรรมชาติ เป็นอย่างไรนู่นนี่นั่น นะครับ สภาพอากาศเช่นดินก็จะมีดินท้องนากับดินภูเขา อะไรเงี้ยนะเอ่อทองธาตุทองก็จะมีทองคำแท่ง กับทองคำรูปประพันธ์ นะมันจะมีทองแกกับทองซิง นะ อ่าส่วนธาตุน้ำ ก็จะมีน้ำกุ่ยกับน้ำยิ้ม น้ำยิ้มเนี่ยโหน้ำใหญ่ นะน้ำกุ่ยน้ำเล็กนิดนึงนะครับเออ แล้วก็ธาตุไม้ ก็จะมีไม้อีกกับไม้กะ ไม้ไม้ไม้กะเป็นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ให้คุณนึกถึง แต่ต้นโพต้นไทรประมาณนี้ นะครับเอ่อส่วนไม้อีกก็ ต้นไม้เล็กไม้เลื้อย จะมองเป็นไม้เลื้อยก็ได้เถาวัลย์ก็ได้มองเป็นต้นหญ้าก็ได้นะเป็นต้นไม้ขนาดเล็กสามารถปรับตัวได้ดี นะแล้วก็ส่วนธาตุไฟก็จะมีไฟดวงอาทิตย์ง่ายๆแล้วก็ไฟตะเกียงไฟเทียน อย่างเงี้ยนะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้ระบบธาตุแล้วก็คุณต้องดูว่าคุณธาตุอะไร คุณไม่ถูกกับธาตุอะไร นะ ใครเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ย วี ไอ พี เนี่ยอาจารย์บอกเต็มที่ครับ วันนี้ ใส่อะไร <laughs> วันนี้จะไปเจอกับใครต้องทำอย่างไร <laughs> แล้ววางค่ายกลให้เรียบร้อยเลยจะประสบความสำเร็จ นะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงนะครับในดวงชะตาตาม ราศีจักรนะเดี๋ยวมาเริ่มที่ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าชีวิตด้านการงานวันนี้ก็ถือว่ามีลูกน้องบริวารช่วยเหลือสนับสนุน นะครับส่วนดาวประจำตัวคุณก็อยู่สหัชชะวันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับพูดคุยติดต่อเจรจาก็ราบรื่น ในเรื่องการเงินยังไม่ดีครับในดวงชะตาเนี่ยเพราะว่าดาว ศุกร์เนี่ยยังเสียอยู่เป็นนิดการเงินคุณมีปัญหาความรักก็ยังไม่ค่อยดี นะครับของชาวราศีเมษเนี่ยนะ ราศีเมษให้ระวังมีดบาดกระดาษบาดสัตว์มีพิษกัดต่อย ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยจังหวะชีวิตของคุณในเรื่องของการงานวันนี้ดาวการงานดีครับ มีคนให้ความเชื่อถือคุณ นะแล้วดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์ก็อยู่ปุตตะวันนี้ก็จะมีโชคเสี่ยงโชคได้ นะครับส่วนดาวการเงินวันนี้ไม่ค่อยดีจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ระวังปัญหาเรื่องครอบครัว นะญาติพี่น้อง ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนในชีวิตด้านการงานนะครับอยู่วินาศ นะเพราะฉะนั้นต้องระวังความเสียหายเรื่องงานต้องรอบคอบให้มากนะครับใจเย็นๆแต่ก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังนะคนมีคู่แล้วต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยก็ยังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะวางแผนด้านการเงินให้ดีนะครับ ต่อมาชาวราศี กรกฎ คนลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาคุณดาวประจำตัวของคุณเนี่ยแล้วก็ถือว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแต่คุณก็อาจมักจะเหน็ดเหนื่อยด้วยเช่นกันด้านการงานคุณยังมีปัญหาอุปสรรคแต่วันนี้คุณจะมีแสงสว่าง คุณจะมีพละกำลังหรือคุณจะมีโอกาสหรือได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในวันนี้ นะครับก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะได้อะไรแต่คุณก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะแต่การเงินคุณก็จะมีความมั่นคงนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ดวงชะตาของคุณเนี่ยคุณจะหวนนึกถึงเรื่องราวในอดีต หรือคนที่ผ่านไปแล้วอาจจะนึกถึงคุณก็ได้ของชาวราศีสิงห์ นะครับวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ละคนนะ ในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลคุณจะได้เงินจากงานดี นะครับส่วนการเงินก็จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ดาวพุธคุณเสียนะ ต้องระวัง ต่อมาชาวราศี กัน คนลัคนาราศีกันเนี่ยดวงชะตาคุณต้องระวังคำพูดนิดนึง นะครับหรือคุณจะพบกับเหตุการณ์อะไรซึ่ง ตื่นเต้นตกใจก็ได้ในดวงของคุณ นะให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพส่วนด้านการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวศุกร์วันนี้การเงินก็จะมีเงินเข้านะครับ ต่อมาชาวราศี ตุลคนลัคนาราศีตุลเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์การแข่งขันครับ การต่อสู้ ชิงไหวชิงพริบกัน นะครับดูครับว่าใครจะได้รับชัยชนะ นะในเรื่องของการงานของคุณในวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อย นะครับต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางทักษะ ของคุณให้ดีขึ้น ส่วนด้านการเงินเนี่ยนะครับการเงินมีเงินเข้าได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาชาวราศี พิจิกคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยให้ระวังเรื่องทุกข์เศร้าเสียใจ นะครับบางคนอาจจะมีความทุกข์เรื่องความรักนะแต่ดวงชะตาเนี่ยในเรื่องของการเงินดาวการเงินมีโอกาสที่ดีครับ ได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะแต่การงานชาวราศีพิจิกคุณสามารถหวังได้ จะประสบความสำเร็จในดวงชะตา นะครับพองานดีเงินก็ดีตามครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู คนราศีธนูเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะอิทธิพลดาว พุธวันนี้พุธเสียนะครับไม่ดีระวังการงานมีปัญหาเครดิตชื่อเสียงไม่ค่อยดีส่วน ดาวเสาร์เนี่ยนะครับการเงิน ก็มีโอกาสได้เงิน นะครับให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงชาวราศีธนูนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจรจา คือดวงคุณในเดือนนี้ มันมีโอกาสได้เงินก้อนแต่จะได้จากผู้หญิงแต่มันจะมีปัญหาตามมา เอ่อซึ่งเป็นปัญหาซึ่ง นั่นเหมือนกัน นะให้คุณดูนิดนึงแล้วกันเงินที่จะได้มาอะไรมัน ใช่ไหมมันถูกต้องไหมต้องดูหน่อยนะครับ เอ่อในเรื่องของ อิทธิพลดาว ความรักเนี่ยนะครับคนรักคู่ครองก็ดูดาวใจใส่คุณดีในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวราศีกุม คนราศีกุมดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยอิทธิพลดาวอังคารได้การได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับส่วนคุณก็จะหาเงินหาทองได้ นะเอ่อแล้วก็ในเรื่องของความรักก็ยังดีอยู่มั่นคงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพระราหูนะครับเป็นวินาศคือความเสียหายต้องระมัดระวังความเสียหายเก่าๆนะครับในดวงชะตาของคุณพยายามสวดมนต์พระเข้าไว้ นะดาวประจำตัวคุณดีไม่เสียครับเออส่วนการเงินได้เงินครับ วันนี้พูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองสมหวังเงินเข้าบ้าน ของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ